ขึ้นน้
นาต้อมครับนาต้อมนาต้อมนาต้อมโอเคนาต้อมจานแล้วครับ
ำไปไงต่อ ปิดสีแดงเปิดสีแดงปิดสีแดง
ห้องน้ำใสอยู่ด้านเหนือเนี่ยเปล่า พ่อมีอยู่ไหนอ่ะ
ยิ้มหน่อยครับ ยิ้มหน่อยครับ ยิ้มหน่อยครับ
โอ้โห
โตมอนนะ
ลงไม่ถึง5 นาทีแล้วครับเต้นแล้วครับ
น้ำเขียวปัดเลยอ่ะ
สายบอลบางสะพาน
แบบอะไรเขียวปีเนี่ย
วิ่งวิ่งวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วปลามีขาด้วยวิ่งได้
เอาเฮ้ยมันมุดกลับไปกลับมาวะ
ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบน
โอ้โหโต้ สีแดงเหรอ
โอ้พี่โต้ พี่โต้จ้า โอ้ยพี่นึกว่าพี่ซีไม่ใช่นะพี่โต้
พี่โต้พี่โต้
โต้มาแล้วค่ะ
โอ้โหเสียวตัวเบ็ดที่ผ่านได้ไต่เข้านมแล้ว